สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจาย ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นิดมีลูกปัด 37 เม็ด ให้น้องไป 12 เม็ด นิดเหลือลูกปัดกี่เม็ด การลบทำได้โดยนำ 37 ตั้ง ลบด้วย 12 37 ลบ 12 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกันค่ะ การลบเราเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย 7 ลบ 2 เท่ากับ 5 หลัก 10 3 ลบ 1 เท่ากับ 2 หรือ 30 ลบ 10 เท่ากับ 20 ค่ะ ดังนั้น 37 ลบ 12 เท่ากับ 25 การลบจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจายหรือไม่มีการทด ให้นักเรียนนำจำนวนในหลักเดียวกันลบกันได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจายแล้ว วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปมาให้นักเรียนได้ลองทำกัน มีทั้งหมด 10 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งให้ครูดูด้วยนะคะ ทำในกระดาษหรือสมุดที่นักเรียนมีก็ได้ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ